ที่ศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการ นายเชิดศักดิ์ชูศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานพิธีชุมนุม ผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ และสมาชิกอาสา เนื่องในวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ประจำปี พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้งนี้ กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน มอบหมายให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ปฏิบัติภารกิจในฐานะเป็นกองกำลังประจำถิ่นในยามศึก ได้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับกองกำลังหลัก ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ได้สร้างวีรกรรมแห่งความกล้าหาญ เสียสละ อุทิศชีวิตเพื่อชาติเป็นที่ประจักษ์ ในยามสงบ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ได้ปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือ สนับสนุนฝ่ายปกครอง และตำรวจในการรักษาความสงบเรียบร้อย การจัดระเบียบสังคม การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือและบริการประชาชน ซึ่งในรอบปีที่ผ่านมา สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ได้ปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือ สนับสนุนหน่วยงานต่างๆ ทั้งภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อย การจัดระเบียบสังคม การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การแก้ปัญหายาเสพติด การบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติด การให้ความช่วยเหลือและการบริการประชาชน ซึ่งทำให้เห็นว่าสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ได้แสดงออกถึงความเสียสละ และยังได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนเป็นอย่างยิ่ง สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย